ผมมองว่าอยู่ภาพยนตร์นะ เฮ้ย เอาละครับผมสวัสดีวัยรุ่นชเวแล้วก็ทุกคนนะยินดีรับสู่ช่อง FeelingRock191 กับเกม BeamNG.drive ครับวันนี้เราจะทำอะไรกันครับวันนี้เราจะขับรถด้วยความเร็วสูงนะฮะไปเจอกับไอ้เจ้าค้อนยักษ์ข้างหน้านะฮะผมจะขับรถ ผ่านไปนะฮะแล้วค้อนอ่ะมันมี3อันนะครับผมจะดูว่าไอ้ค้อนอันไหนจะตบได้นะฮะถ้าค้อนไหนตบโดนรถนี่แล้วเราก็มาดูสภาพกันนะว่าแต่ละคันนี่เป็นยังไงฮะถ้าเจอแรงปะทะจากค้อนยักษ์นะครับเอาละครับ EP นี้เข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ EP หน้าอยากดูอะไรคอมเมนต์มาบอกกันได้ครับผมใต้คลิปคอมเมนต์มาบอกได้เลยทำได้ทำทุกคนดูนะโอ้โหวิวสวยๆเนาะ เอาละฮะขอเบรกหน่อยนะฮะเร็วมากเดี๋ยวกลัวค้อนจะตบไม่โดนครับวันนี้ไม่ค่อยเน้นความเร็วเท่าไหร่ฮะแต่เราเน้นโดนรถโดนเรารถเราจะต้องโดนตบนะฮะ เฮ้ยอ้าวมาแล้ว เอ้ยรอดอุ้ย รอดตรงนั้นมาโดนตรงนี้ฮะโอ้โห โคตรสวยฮะโอ้โห สุดจัดประหลัดบอกครับ ยับมากแลมโบสภาพไม่เหมือนเดิมเลยโอ้นี่มาลองซิวิต้าของตำรวจบ้างฮะรถ supercar ของตำรวจฮะ โอ้สวยเนี่ย เปิดประตูได้ด้วยเหรอ เชดดูเปิดประตูด้านข้างเฮ้ย นี่เปิดหน่อยนึงนี่ลู่ลมลู่ลม <laughs> เพื่ออะไรครับเนี่ย โอ้โหความเร็วใช้ได้อยู่ฮะ โอ้ยมันโค้งๆเวลาเลี้ยวที่มันโค้งแต่มันก็เกาะพื้นแน่นอยู่นะ ความเร็วใช้ได้เลยสวยด้วยรถตำรวจที่สวยมาก โอ้ แรงนะฮะ ลองดูฮะขอชะลอนิดนึงฮะไม่งั้นตบไม่โดนนะฮะ ตบไม่โดนจริงด้วย ผมชอบนะฮะมันสวยสุดๆเลย วิว โอ้โห มุมกล้องมันสวยนะผมชอบมอเตอร์เวย์ โอ้ ความเร็วนี่เหนือชั้นนะท้าอย่างนี้คือวัดความเร็วได้นะฮะแต่วันนี้เราไม่ได้มาวัดความเร็วกันนะฮะเราจะมา ดูค้อนตบกันก่อนนะฮะแต่ใครอยากดูวัดความเร็วหรืออะไรก็คอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้นะฮะ อยากดูฮะเวลาโดนตบเป็นไงฮะ เอาละฮะตุ๊ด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  มาแล้วฮะเฮ้ยอุ้มโอ้โห ขาดครึ่ง โอ้โห โคตรเฟี้ยว ตบหัวมันโกรธใครมาฮะ โอ้โหตูดรถกับหัวรถนี่แยกกันอยู่เลยนะโอ้โห โหดจัด หน้ารถอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ส่วนนี้ตูดรถนะ โอ้ เครื่องยนต์อยู่นี้ฮะยุ่ยี่หมดเลย เอาเรื่องมากอ่ะ ตัวที่ผมชอบนะฮะคุณปู่ติดโทโบฮะ มีหุ่นจำลองข้างในด้วยครับ ผมว่าคันนี้น่าจะทำภาพสวยเลยฮะ ผมไม่อยากใส่โทโบมากครับเวลาใส่โทโบไปนี่ล้อมันพังได้นะเดี๋ยวหน้ามันกดเยอะมากนะเห็นไหม โอ้ หน้ากดมันกดใครมา พอแล้วฮะไม่อยากใส่โทโบเยอะครับทุกคน เดี๋ยวเครื่องมันพัง ที่มันแรงอยู่แล้วฮะ โอ้ โอ้โอ้ปีดเอ้ย ไอ้นี่หน้าหายไปเลยฮะตบทีนะโอ้โห เสริมอีกรอบหนึ่งครับ คนที่อยู่ข้างในตัวขาด <laughs> โอ้โห damage แรงสุดยอดนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แยกส่วนกันเลยฮะ โอ้โหฐานรถกับตัวรถแยกจากกันแล้วนะตอนนี้ โอ้ แรงมาก สวยซากขบวนกระเด็นไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะโอ้โห <laughs> รอบนี้ฮะมีแต่รถแปลกๆฮะเดี๋ยวเราไม่ไปคันเดียวนะครับไปคันเดียวมันเชยฮะเดี๋ยวเราไปเป็นทริปเลยแล้วกันแล้วมาดูกันว่าคันไหนโดนบ้างนะครับผมขอเป็นคันนี้แล้วกันนะครับ ไปฮะคำสั่งไปกันเลย ออกตัวนะโอ้โหกูให้ขับเฉยๆไม่ได้ชนตูดกัน แหมคันข้างหลังนี่มันเดือดจริงฮะมันล่อตูดผมยับไปหนึ่งทีแล้วฮะ ไปครับอารมณ์แบบออกทริปนะ ออกทริปกันไปฮะ โอ้นั่งขับกักเลยนะนั่งขับข้างหลัง ตามกันไปฮะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอา ล่อกันซะแล้ว โอ้โหทีนี้แม่งเดือดเลย ไปแล้วฮะ ขอไปก่อนแล้วกันนะ ข้างหลังเป็นไงบ้างวะเนี่ย โอ้ ไปฮะ จะมีรถบางคันเสียทรงไปฮะเพราะว่าเมื่อกี้ชนอุบัติเหตุเล็กน้อยฮะ หลวงผมฮะ เฮ้ยตุ๊ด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 โอ้โห แตกยับนะฮะ โอ้โห โดนอีกดอกครับ โอ้โหถอดออกจากตัวเครื่องเลยฮะ เอาละ อ้าวนี่ขับรอดเฉย <laughs> แรงจัด เอาละ ผมมาดูคันอื่นกันบ้างนะ เอาละ มาดูกันจะรอดหรือไม่รอด เฮ้ยตุ้งโอ้โห ไอ้แท็กซี่คันนี้ครับโดนตบเปิดหมดเลยโอ้โห เรียบร้อยฮะ ไปแล้วฮะคันสีฟ้าฮะตุ๊ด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 รอดไม่รอด เฮ้ยดอกนี้ไม่น่ารอดนะ โอ้ย สามอีกดอกหนึ่งไหม ไปแล้วฮะ โอ้ ทางยับเยินมากครับ โอ้สีเหลืองกระเด็นมานี่เลย แหมมันยังขับได้อยู่อีกนะ <laughs> เฮ้ยมันไปต่อ <laughs> โอ้ รถสู้ชีวิตว่ะ ไม่ไหวแล้วดับซะแล้ว โอ้ยจะตีกลับเหรอ โอ้นี่รถคันที่ผมขับนะฮะ นี่ฝามันถอดมาอยู่นี่เลยนะ นี่รถพัง วันนี้ขับไปต่อได้ยาวอะโอ้โหแม่งรอดอยู่คันเดียวอะ สุดมากคันนี้ รอดอยู่คนเดียวอะ นี่เขาขับมั่วเลย เอาละฮะรอบนี้ครับผมจะพยายามเล่นรถที่ไม่เคยเล่นนะฮะโอ้โหแต่ละคัน แปลกๆทั้งนั้นนะฮะนี่เคยเล่นไปแล้วนะครับคิเวต้าใช่ไหมนี่ก็ฟอร์จูเนอร์นะเอาผมเรียกฟอร์จูเนอร์กันเพราะมันคล้ายฟอร์จูเนอร์บ้านเรามากเลยนะส่วนนี้ฮะรถคันยาวๆแล้วนี่โอ้โหดูล้อโคตรเท่ทุกคน ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะมาดูกันนะว่าแต่ละคันนี่จะไปยังไงบ้างนะครับเอาละผมขอขับคันนี้นะฮะเอาละเดี๋ยวขอออกคำสั่งให้ AI มันไปก่อนนะไปเลย โอ้โห มันจะไปล่อตูดกันไหมนะ เอาละ ผมหัวข้างหน้าเลยเกินมันจะล่อตูดกันฮะ โอ้คันนี้ขับช้ามากทุกคน โอ้โหยังเต่าเลยฮะโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวดูข้างหน้านะอันนี้ยังเต่าเลย โอ้โห นี่ยังซิ่งฮะโอ้นี่ซิ่งจัดเลยฮะล้อใหญ่ โอ้ อ้าวผมมัวแต่ดูฮะขออภัย เอาใหม่เอาใหม่ แค่ผมเบรกทีเดียวอะแม็กหลุดอะคิดดูเหอะ โอ้ ขอไปดูเพื่อนๆผมก่อนได้ไหม เอาละผมปล่อยไหลยาวนะฮะ จังหวะนี้ ไปฮะ เฮ้ยโอ้โหไม่ต้อง slow motion เลยฮะ โอ้โหนี่ มาแล้วฮะมาแล้ว มาแล้วไอ้คันนี้ขาดครึ่งได้นะฮะ โอ้โหนี่รอดปะวะเฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะรอดครับขาดครึ่งไปเลยฮะอย่างที่บอก โอ้โห หน้าหายไปแล้วฮะ โอ้โห สุดมาก ตีแรงนะฮะบอกไว้ก่อน Fortuner เรามาแล้วหรือเปล่าใช่ Fortuner ไหมใช่ฮะ วีดรถตำรวจนะโอ้ยเฉียวนี้ไปฮะ แต่ตรงนี้ครับ กระจายโอ้โหโดนตบซ้ำ โอ้โห สุดยอดครับ เอาละฮะดูคันนี้กันบ้างฮะ คันยาวๆฮะโอ้โหคันยาวๆไม่น่ารอดนะฮะ ไม่น่ารอดนะฮะอ้าว เฮ้ยรอดเฉย <laughs> เฮ้ยรอดจากการตบฮะแต่ไปเหยียบนั่นยางแตกความแตก <laughs> โอ้ยหมุนหมุนหมุนสะบัดสะบัดโอ้ยางแตกฮะ โอ้แต่รอดจากการถูกตบนะครับ โอ้โห ไอ้นี่ไม่ธรรมดาเว้ยมีของดีว่ะ ยังซิ่งได้ต่อ ขามันยื่นกว้างมากนะฮะ โอ้ดู รถ <laughs> โคตรเฟี้ยวบอกไว้ก่อน เมื่อกี้ไม่ได้หาเจอง่ายๆนะครับผมไม่มีใครก็ทำกันนะ <laughs> ขับกินเลนชาวบ้านเขามากขับกินเลนไม่ไรขับช้าด้วย โอ้โห ข้างหน้าเขาตุ้มตายหมดละเราเพิ่งกระดึบกระดึบมา ไปเลยเพื่อน ไปดูความบรรลัยกันหน่อยเลย ดูความบรรลัยที่นายจะเจอกันหน่อยโอ้โหไฟลุกแล้วเว้ย ตุ๊ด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 มาแล้ว มาแล้วคอนจ้า อ้าว อ้าว รอดไหมเนี่ย อ้าว รอดเหรออ้าวโอ้โหรอดจากค้อนนะฮะแต่มาชนซากไอ้นี่รถเพื่อนแทนนะ โอ้โห รอดบ้างไม่รอดบ้างฮะแล้วแต่คันไม่รอดตรงนู้นก็เจอตรงนี้อยู่ดีฮะรอบนี้มีอะไรบ้างฮะนี่ครับผมรถขนรถยกนะครับผมนี่ยกรถ supercar สุดหรูสีทองมาเลยฮะ และนี่ฮะรถสุดคลาสสิกลูกคุณปู่รถชมชอบมากฮะคันนี้ แล้วก็นี่ฮะหน่วยสวาทครับผมตามด้วยรถกระบะซิ่งนะฮะแล้วก็รถจิ๊ปสายแต่งซิ่งพุ่งทางตรงครับเอาแล้วนะฮะใครจะเป็นยังไงรอบนี้เดี๋ยวไปรับชมพร้อมๆกันนะพร้อมแล้วไป เอาละ ไปฮะ โอเค เดี๋ยว โอ้โหแล้วคุณปู่ เอาไปฮะอันนี้ โอ้โห ไปช้าเฮ้ยรถมันจะไหลไหม <laughs> แอบเสียวๆรถไหลเหมือนกันนะโอ้ โหนี่กระบะซิ่งนะ โอ้ยซิ่งกว่าไอ้รถไอ้นั่นอีกรถจิ๊บแต่งซิ่งนะ อุ้ยเสียงมันเพราะ เสียงเพราะมากครับโอ้ยแซงขึ้นไปแล้วฮะโอ้โหรถกระบะไม่ยอมครับผมอันนี้ผมไม่ได้ขับเองนะผมให้ AI ขับนะ เสียงเพราะมาก หน่วยสว่างรถยังเต่าเลยฮะ โอ้โหนี่ยังได้อยู่ฮะไม่มีแอบเบรกฮะ รถกระบะที่หนึ่งแน่นอนนะ เฮ้ยตูดตูดตูดรอดไม่รอดนะจังหวะนี้ โอ้โหกระชากหลังคา ตบช้อนกระบะไปอีกทีนึงฮะ โอ้โห ยับยูยี่ฮะงานนี้ แม่ ตามด้วยรถจี๊ปฮะไม่ต้อง slow ฮะโอ้โห รอดตายครับผม โอ้ยนี่ไม่ธรรมดา โอ้ส่วนรถนี้ยังเตาเลยฮะ โอ้นี่ฮะรถสุดคลาสสิกของเราฮะวิ่งด้วยความเร็ว109 กิโลเมตรต่อชั่วโมงฮะตัวนี้ฮะรถยกครับผมไปเรื่อยๆฮะไม่รีบ โอ้ แบกมาเนาะค่อยๆไป โอ้นี่ยับมากครับ นี่ไปฉลุยแล้ว เอาละฮะรถหน่วยสว่านนะความเร็ว140เหมือนไม่ถึงอะเนาะรถวิ่งช้ามากเลยอะ โอ้รอดไหมเนี่ย ถ้ามาถูกจังหวะก็รอดนะฮะแต่ถ้ามาผิดจังหวะก็ จะโดนอ้าวรอด <laughs> รถหน่วยสว่านรอดครับ อ๋อ เอาละตามด้วยรถคุณปู่ครับคลาสสิกรถคลาสสิกไม่ใช่ว่ารถคลาสสิกนะฮะ เอาละฮะ ตุ๊ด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 มุมมองภาพยนตร์ครับ มองที่หนึ่งดีกว่าฮะ โอ้โห โดนไปหนึ่งทีเบาๆครับมุมมองภาพยนตร์ โอ้ เอาละฮะมาแล้วครับผมรถยกไอ้นี่ไม่น่ารอดครับเพราะรถมันช้ามาก วิ่งยังไงก็โดนนะฮะ มุมมองภาพยนตร์นะ เฮ้ยตึม <laughs> ชัดเจนนะโอ้โห มองภาพยนตร์อย่างสวยครับผม กระจัดกระจายนะฮะคนละทิศคนละทาง โอ้โหมุมนี้สวยมากผมพูดตามตรง โอ้กระบะไหลเลยฮะ น่าถามาก รถ supercar นู่นฮะนอนแอ่งไหมอยู่ตรงนี้ โอ้ รอดคันเดียวนะ โอ้โหไอ้สองคันเด็นี่ไอ้สามคันเด็รถจิ๊บไอ้รถหน่วยสวัสดิ์อ๋อรอดสองคันนะสาม เดี๋ยว <laughs> มันยังไปได้อีกเหรอโอ้โห รถคลาสสิกนี่มันสุดยอดจริงๆเลยฮะ โอ้โหสภาพมึงไม่น่ารอดเลยเนี่ย โอ้โห ขับยังไงวะ สุดยอดว่ะผมนี่อย่างปลื้มปิติเลยอะ ยอดรถเอาละฮะรอบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจัดรถคันใหญ่ๆเลยนะฮะนี่เป็นรถ คาเมสนะฮะแล้วก็รถ ทัวร์นะครับติดโทโบด้วยนะฮะแล้วตามด้วยรถขนส่งนักเรียนที่6 คนเลยนะฮะนั่งกันเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันนะฮะจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้ว ฟิว โอเคฮะโอ้โหแต่ถ้ารถบางคันนี้จะแหลกๆหน่อยนะฮะ ไปแล้วฮะต้องรีบไปฮะไม่งั้นเดี๋ยวมันชนตูดนะฮะโอ้โหแหลกๆฮะ ไม่อยากใส่เยอะฮะเดี๋ยวคว่ำเดี๋ยวคว่ำ ไปเลยพี่โอ้โหมันจะเริ่มดูแหลกๆนิดนึงฮะ โอ้โหเพราะรถโมเดลมันใหญ่ครับโอ้โห ไปแล้วฮะ ซิ่งซิ่งซิ่งใส่โทโบมากก็ไม่ดีครับเดี๋ยวมันคุมเครื่องไม่ได้ฮะ โอ้นี่ช้าสุดแล้วนะ ให้คันใหญ่กันไปนี่ พุ่งแซงนะไม่ต้องใส่โทโบ หายนี่เครื่องพังหมดทุกคน เวละ ใส่โทโบมาหน่อยอะ โอเค มันยังขับอยู่นะ AI ขับนะอันนี้ ไปกันเลยฮะ ใส่โทโบแม่งไปเลยโอ้โหแล้ว slow motion ภาพจะชัดกว่าเดิมมันยังหน่วงเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เอ้ย โอ้โห ตบอย่างนี้ โอ้โห หมุนโยงเลยฮะ โอ้ ดูคันนี้กันบ้างฮะ โอ้โห ค้อนนี่มันหยุด <laughs> ค้อนเหมือนจะหยุดพังกันทุกคนเหมือนค้อนมันพังครับหยุดทำงานชั่วคราว โอ้โห มีเหวี่ยงกลับด้วยว่ะ เดี๋ยวนี้เครื่องยนต์พังไปแล้วนะ โอ้โห ภาพยับเยินมาก ตัวนี้รถทัวร์ฮะกระเด็นมานี่เลย โอ้ ภาพอย่างแหลกนะฮะ มาแล้วฮะรถส่งผู้โดยสารนะฮะทั้ง6คนฮะ มาดูสภาพฮะ เอาละ รู้เรื่องเลยนะงานนี้3 2 1รอดไม่รอด เฮ้ย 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 อุ้ยโดนตบตูดไปทีนึงฮะ โอ้โหโยกทั้งคันตบกดอีกทีนึง โอ้โห จิ๊บจิ๊บครับโอ้โหแค่พลิกคว่ำฮะไม่โดนหนัก โอ้โห แหม ผู้โดยสารรอดตายไหมเนี่ย ไม่เจ็บเยอะฮะไม่เจ็บเยอะ แค่พลิกคว่ำ <laughs> โอ้โห สุดจัดว่ะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ EP หน้าอยากรับชมอะไรคอมเมนต์มาบอกใต้คลิปได้ครับ